มาค่ะพี่น้องมาเก็บเห็ด เบิ่งเขาสิดึงได้บ่ โอ้เป็นแน่นๆเป็นตะดึงยากอยู่เดินี่ มีแนวงัดเนาะ โอ้โห ต้องโยกโยกเอาค่ะ โอ้ ดึงยากด้วยนี่ต้องโยกเอา กำลังเริ่มใหญ่ค่ะโอ้ ดึงได้บ่นี่ โอ้ขาด บ่ได้เอาเนี้ยมางัดเนาะ บ่ได้เอาเนี้ยมางัด แน่นอยู่เด้ เอาบ่ได้ เนี่ยจะเอาดอกไหนก่อนนะพี่น้อง เบิ่งเหมือนมันจะซุ่มๆจะดึงง่ายอุ้ยขาดอืมเสียดายเนาะ โยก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  บ่ได้ค่ะ แล้วโอ้ย เป็นดินเหนียวเนาะเอายากด้วยนะนี่เอาได้นี่ นะ พี่ดอกหนึ่ง เรื่องพี่น้องสิเอาได้บ่นี่ สิโยกกันได้ได้ก่อนนี่ ย่านหลุดหมดอยู่ค่ะ อู้อู้ โอ้ยขาดซ้ำ บ่ได้เอามีดมานำเนาะค่ะเนาะ อันนี้สิเอาได้บ่ โอ้ยหนอ นี่ โอ้ ยาว หนึ่ง อยู่น้ำกอกไผ่เด้อ เอาบ่ได้เนี่ย กำลังเริ่มใหญ่อะ จะเอาได้ไหมเอ่ยจะโยกได้ไหม แน่นมาก ต้องมีแนวมางัดเนาะ โยกเอา โอ้ โอ้ โอ้ยแน่นค่ะพี่น้องพุ่นน่ะป้าดพี่เบิ่งหาเพิ่น เงา เอาได้บ่นี่ มีบ่อีกบ่นี่ น่าจะได้จักปนอยู่ค่ะ โอ้ยเนาะบ่ได้ซ้ำ เขาบ่ได้อุปกรณ์มาเนาะพี่น้อง